กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อ มื้อนี้ปู่นาคเดินทางมาที่อำเภอไชยวานเนาะพี่น้องเนาะ มาเยี่ยมยามถามข่าวทั้งอ้ายชายคือพี่หนุ่ย หรือว่าพี่บ้านเฮา 94 มื้อนี้ก็พาไปฉีดหว่านฉีดยามา ซึ่งปู่นาคก็บ่มีโอกาสได้ลงคลิปให้พี่น้องป้องปายเห็นสองมื้อ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแฮงอยู่ทางลานธรรม ก็พากันสวดมนต์ผ่าสายฝน ก็บ่ได้อัดคลิปให้พี่น้อง หรือว่าถ่ายทอดสดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ปู่นาคก็เดินทางมาที่ มาพาอ้ายไปฉีดยา หาอ้ายก็มา สวัสดีครับ พี่เดช สวัสดีครับ นั่นเห็นบ่ครับ พี่น้องป้องปาย ยิ้มแย้มแจ่มใส มื้อนี้พาไปฉีดยา ค่อยไข้ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจกันและกำลังใจเนี่ยสำคัญที่สุดพี่น้องนะ มื้อนี้ปู่นาคก็พาอ้ายพาชายไปฉีดยา ซึ่งสี่มื้อ มื้อที่ห้าก็ได้ไปฉีด เอาว่าอาทิตย์ละเทื่อนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พร้อมด้วยหนุ่มเกษมชัย เกษมชัยครับ เกษมชัยครับ พร้อมด้วยฟูเฟื่องนำโชค สู้ๆ <laughs> เดี๋ยวก็หายวันหายคืน เดี๋ยวก็หายวันหายคืน กำลัง ฮะ เป็นยังไง ขึ้นเนี่ย พุ่นเนี่ย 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 พุ่นเนี่ย
โอ้ ขึ้นทางเก่า
ขึ้นทางเก่า แต่ว่าหันหน้าพี่นะ วันพฤหัส เดี๋ยวน้องสิว่าเฮ็ดให้ วันพฤหัสปู่นาคก็สิได้มาตั้งศาลตายายเนาะพี่น้องเนาะ ศาลตายาย ก็สิมาขอโชคขอลาภนำเพิ่นพร้อมนะ ฝากพี่ตอนน้องในวันที่ 1 มิถุนายนนี่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้อีกจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวปู่นาคสิเดินทางไปวัดศรีมงคลชัยวาน มงคลศรีชัยวาน ที่เฮ็ดพญานาค พี่น้องจำได้ว่าปู่นาคมาขอนำปู่ดำก็ได้นะ ปู่องค์ดำ บัดนี้เดี๋ยวอีกจักหน่อยหนึ่งเดินทางมาที่วัดชัยวานเด้อพี่น้องเด้อ วัดมงคลศรีชัยวานเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งว่าเขาเจ้าสร้างพญานาคฮอดไสแล้ว เดี๋ยวปู่นาคจะตามข่าวให้เด้อพี่น้องเด้อ เอา ครับ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดทางวัดมงคลศรีชัยวานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคสิพาพี่น้องป้องปายไปเบิ่งองค์ปู่พญานาค ปู่พระองค์ดำนะ ท่านเลขาเพิ่นว่าจั่งซั่น ปู่นาค ตอนนี้ก็คือเพิ่นก็สร้างไว้คือกันครับ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังในหัวหน้า
พญาสิงห์ตัวขาวครับ
ก็พญาสิงห์ตัวเหลืองติ
โอ้ย ตัวนั้นตัวผู้กับตัวแม่ครับ
โอ้ ตัวผู้ตัวแม่มันต้องสร้างนำกันสองคู่มา สวัสดีครับ ฟูเฟื่องนำโชค
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้พาทีมงานมาเบิ่งการสร้างองค์ปู่พญานาคเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งปู่นาคเคยได้เกริ่นไว้แล้ว
ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเนาะ ผู้เข้ารับชมทางของฟูเฟื่องนำโชคครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสดีครับ มาที่วัด
ครับ นี่พี่น้อง เพิ่นกำลัง ทั้งสร้างเฮากำลังติดเกล็ดไปนำ เฮ็ดขึ้นไปนำ ตอนนี้ได้ฮอดคอแล้วพี่น้อง มามื้อนั้นก็หาก่ออิฐก่อนั่นขึ้นเทื่อแรกเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เฮาก็มาเบิ่งทั้งสร้างเพิ่น ซึ่งนายช่างกำลังพาลูกเต้าเหล่าหลานติดเกล็ดพี่น้อง เกล็ดพญานาค โอ้กำลังใส่เกล็ดใส่ลวดใส่ลายพี่น้องกำลังใส่เกล็ดขึ้นไป พามาเบิ่งทั้งหางก็ได้พี่น้องเด้อ พูดละเมื่อเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮ็ดหยังแล้วปู่นาคก็จังเขาสิได้พาทำพิธี บวงสรวงอีหยังในหลายอย่างอยู่พี่น้องนะ
โอ้มันกำลังถึงเก็บงามครับพี่น้อง กำลังติดเก็บ
สวัสดีครับนายช่างแม่ช่าง โอ้โหพุ่น ไอ้ช่างกำลังเฮ็ดเกล็ดพี่น้องกำลังติดเกล็ด เขาใส่เกล็ดแล้วสิได้ทาสีอีกเป็นบ่ได้ครับ
แม่นครับ
โอ้ได้ทาสีตัวยาวหัวหน้า
อันนี้ติดเจ็ดบ่ปูนี่
อันนี้ติดเกล็ด
เออคันติดหกก็สิไข่
ติดหกก็สิไข่ดีอยู่ อันนี้กำลังติดเจ็ดอยู่พี่น้องแต่ว่าจะฟ้ามาทะละเจ็ดงวดเนี่ย เจ็ดจะฟ้ามาเจ็ดจะฟ้ามางวดนี้บ่ทันให้มาอยู่
ให้มาแตะแปด
ให้มาแต่แปดให้มาแต่แปด เอาเลขปู่นาคติดแปด <laughs> เลขปู่นาคติดแปดพี่น้อง
ยาวพี่น้อง
คิดว่ามันสิเฮ็ดขดอยู่หั่นพี่น้องบ่แม่นเด้อบ่ได้แต่เพิ่นเอาอ้อมวัดทั้งพี่ เพิ่นเอาอ้อมมาทั้งพี่ปู่นาคก็มื้อนั้นก็เข้าใจคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดขดละง้างไว้นี่ที่ว่า
ตามหัวบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ครับ
หัวยังบ่ทันได้เฮ็ดตอนนี้เฮ็ดลำตัวมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งทุกช็อตทุกช็อตไปเรื่อยๆ
พาพี่น้องเข้าไปข้างในนะครับเด้อพี่น้องครับ
อีกจักหน่อยสิพาไปหาปู่ดำฟังแต่เสียงเพลงมันก่อนบ่ย่านแต่เสียงเพลงพระเจ้าติดเพลง ย่านหลายยูทูบย่านเพลง
บ่ย่านเพลงบ่ได้ตัวปู่
ย่านหลายยูทูบย่านเพลงจังว่า
มางวดก่อนนี่ครับ เลข24อยู่กับปู่ดำเนาะครับเนาะ บาดนี้พาพี่น้องไปหา
อ่ะย่างขึ้นพาเขาไปหาปู่ดำเขาเจ้าปิดเพลงไปเกษมชัย
ยังครับต้องบอกก่อนครับ
โอ้ต้องไปบอกก่อนว่าซั่นเขาไปหาบ่ได้เด้
เดี๋ยว นี่คือสร้างองค์ปู่พญานาคบ่ครับ
สร้างปู่พญานาคเด้นี่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเกษมชัยใจเกินล้าน
เกษมชัยไลฟ์สดเลยนะครับ
เกษมชัยไลฟ์สดติ
ครับผม
ปู่นาคอัดคลิปบ่ดอก
ครับ
เพราะว่าปู่นาค ย่านอันเฮ็ดอัดคลิปให้พี่ให้น้องได้เห็น
บอกเพลงเพิ่นครับขอเพลง
ไปบอกเพลงเพิ่นซะจักบาทได้อบัดนี้เดี๋ยวสิพาเขาไปหาปู่องค์ดำทางใดเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่คือวัดมงคลศรีชัยวาน นะครับที่ปู่นาคเคยมาทำพิธีบวงสรวง แน่พระอุโบสถที่เพิ่นสร้างให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคกับพาพี่น้องป้องไป เข้ามาเบิ่งทางในวัดในว่าเพิ่นก็กำลังก่อสร้างท่านพระครูเพิ่นก็กำลังก่อสร้างพี่น้องว่าหันก็เห็นพญานาคไปแล้วบัดนี้ตามปู่นาคมาเด้อปู่นาคสิพาเข้ามาทางในเนาะพี่น้องเนาะ ตามต่อปู่องค์ดำ งวดก่อนหัวหน้าผู้เห็น42ก็ออก งวดก่อนเนาะบ่ได้มาตามให้เพราะว่าข้าติดธุระบวงสรวงหลาย ช่วงนั้นปู่นาคก็บ่ค่อยได้มา ครับนี่คือภายในบริเวณวัดของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็สิเห็นแล้ว เอาพี่น้องเนาะ พี่น้องก็สิเห็นแล้ว ครับ เอา ซึ่งอันนี้ก็คือรูปปั้นของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนาะพี่น้องเนาะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันนี้วัดกุฏินี่เพิ่นกำลังรื้อใหม่เด้อพี่น้องนะ ก็รื้อกำลังสร้างใหม่ครับ ซึ่งอยู่ข้างๆ ปู่เพิ่น มื้อนี้เฮาก็สิพาไปเบิ่งหม่องปู่เพิ่นเคยให้โชคให้ลาภเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างครับ ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญร่วมสร้างในเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อุโบสถที่เพิ่นฉลองไปแล้ว ปู่นาคก็มีโอกาสได้มาทำพิธีบวงสรวงให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นก็กำลังก่อสร้างอยู่นะพี่น้องเนาะ อันนี้บัดนี้ปู่นาคก็สิพาเข้ามา ทางนี้ก็สิเป็นพระแม่โพธิ์ศพพี่น้อง วัดวาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สร้างไว้หลายพี่น้องเนาะ สร้างไว้ให้ลูกให้หลานได้มากราบไหว้สักการะบูชา อันนี้คือต้นโพธิ์ที่พี่น้องอาจสิจำได้ มากับปู่นาคพร้อมด้วยหัวหน้าบอมบอมฟูว่านั่น ปู่นาคมาขอโชคขอลาภนำพ่อเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ หัวหน้าก็สิเห็น 42 ออก 42 ล่ะพี่น้องเนาะ งั้นเนาะ ปู่นาคก็ตาบ่ดีเท่าหัวหน้าเพิ่น แต่ว่างวดนี้ปู่นาคก็สิมาขอตามต่อ มาขอตามต่อ ฝากให้พี่ให้น้องเฮาไปพิจารณา ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ทั้งวัดทั้งวาเพิ่นกำลังสร้างองค์ปู่พญานาค ปู่พระองค์ดำ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อได้มาทางปู่นาคก็ได้ หรือว่าสิมาทำที่วัดตัวเองก็ได้นะพี่น้องเด้อ เอา บัดนี้ปู่นาคสิมาขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อ ปู่เอ้ย เจ้าที่เจ้าฐาน ผู้ที่ปกปักรักษาอยู่ทางวัดมงคลศรีชัยวาน และปู่องค์ดำของต้นโพธิ์นี่เด้อ ลูกเต้าเหล่าหลานมาขอกินขี้กินเหยี่ยว มาขอเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เนี่ย เอา จอหูจอตาให้ลูกเห็นให้เอฟซีเห็นเด้อพ่อเด้อ อาจสิอยู่หม่องใด อยู่หม่องเก่าบ่ อยู่เศียรเก่าบ่ โอ้ อยู่เศียรเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เศียรโตเก่า ตัวแดงจึ่งขึ่งเลยบัดเนี่ย อ้าว พี่น้อง อันมาเด้อว่าเห็นตัวใดแน่ ปู่นาคสิโชว์ให้เห็นให้เบิ่งนี่พี่น้องเนาะ อยู่หม่องนี้ละ ได้กว่านั้นก็ได้
โอ้ย
ได้กว่านั้นก็ได้ อยู่นี่แหละพี่น้องเห็นเป็นตัวใดแน่เนาะพี่น้อง
การไลฟ์สดของเกษตร
พิจารณาเบิ่งเด้อ เพราะว่าวันนั้นปู่นาคก็เห็นอยู่นี่ อาจารย์ฟูก็เห็นอยู่นี่
เอาครับ ปู่สาธุเด้อ
อาจารย์ฟูก็เห็นอยู่นี่พี่น้อง
ปู่นี่ก็ครับ
ปู่องค์ดำ
ปู่องค์ดำ
องค์ดำ สาธุเด้อ
ปู่องค์ดำเด้อ เอาพี่น้องเห็นแต่ละปู่นาคสิกำหนดจิตว่าอยู่นี่ละ อยู่นี่ละ นี่ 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 พี่น้องก็สิเห็นอยู่นี่
ขออภัยนิดนึงครับ ปูห้องนี่ละ
แต่ว่าเห็นทั้งพี่เป็นเลขสองงามงามเลย
ยุ
นี่เห็นบ่เลขสองอันนี้ใหญ่นี่เห็นบ่นี่
ใช่ครับปู
นี่เห็นบ่นี่
อยู่กลางเลยบ่ครับปู
อยู่ข้างกลางองค์ข้างกลางนี่แหละองค์ข้างกลางปูเห็นอยู่เดี๋ยวนะปู่นาคเห็นอยู่ตรงนี้นี่
พี่ดอกมึงกันนะครับเด้อ
นี่
เอา ชอบ
หนึ่งสองสามสี่ป่องข้อเพิ่นลงมาออกจากกล่องที่สี่ดิหนึ่งสองสามสี่ดิเห็นบ่พี่น้องนี่
พี่น้องมึงเอาครับเอา
เบิ่งตาว่านั่นตาหัวหน้าเห็นถือคักคัก
ครับเห็น24ครับ
ว่านั่นออกเต็มเต็มๆเลยพี่น้องเนาะ
เลขสามมางาม
อันนี้ตาไผตามมันเด้อพี่น้องเด้อ
ตาไผตามัน
ก็คือบุญบารมีแต่ละท่านนะครับเนาะคิดวางสั่นผู้พุทธาอยู่แล้วนะครับ
ผู้ใดอยากร่วมสร้างทั้งวัดทั้งว่าก็ติดต่อมาได้เนาะบ่ว่าแอดมินเกษมชัย
ครับ
ฟูเฟื่องนำโชคปู่นาคมหาลาภหรือสาวแหล่น้ำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อว่าแต่ว่า
เดี๋ยวครับปูเอา
คืองามแท้
เอาเบิ้งน้ำกล่องปูห้องผมครับ
คืองามแท้นะเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เอาพี่น้องป้องไปเสียนคือปู่นาคบ่เด้อเอาปู่นาคซูมเข้าไปอีกนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่อันนี้คือเลขห้า
ค่ะครับ
อันนี้คือเลขห้าเด้อดีเด้อ
สาม
อันนี้คือสามแม่ละ735นี่
อ้าวเอาครับซูมไปไกลพี่น้อง
เห็นเลขเจ็ดเลขสามเลขห้าแต่ว่ากระจัดกระจายกันอยู่พี่น้องนะกระจัดกระจายกันอยู่เห็นอย่างหนึ่งเป็น30นี่305นี่
ครับ
305บ่เป็น77หายไปแล้วพี่น้อง
แต่ว่าสามผมไม่ชักกับหา
สามเป็นหาแต่ว่าศูนย์อยู่กลางนี่เกษมชัย
เมนบ่ครับปูโอ้
ศูนย์อยู่กลางนี่เห็นบ่นี่ศูนย์อยู่กลางนี่เห็นบ่นี่ศูนย์อยู่กลาง
แต่ว่ากระจายสายตากระเซ็นสามแล้วก็เจ็ดก็หาก็ศูนย์ผมปู3 7กับ0 5ตาผมนี่ครับ
แต่ว่าตาปู่นาคตอนนี้เห็น305เด้อพี่น้องเด้อ
ครับเอาครับ
305
เห็นตัวไหนบ้างครับเมื่อกี้นะครับเด้อขอโชคกับปูเอาครับ
พี่น้องเห็นตัวใดก็บอกเด้อปู่องค์ดำเอ้ยลูกหลานมาขอกินขี้กินเงี้ยวเด้อวันนั้นก็ไม่เห็นอยู่นี่ละ
ครับ
ว่าได้72พี่น้องก็จริงจังปู่นาคก็ไม่เห็นอยู่นี่ละ
เห็นอยู่นี่บ่ปู
ก็ออก72ตรงๆเลย
เตรียมๆเลยบ่ครับ
หัวหน้าฟูมากกว่านั้นเห็น24มันออก
เห็น24ครับ
เห็น24มันออกแต่ใดก่อนถึง124เหมือนกันนะ
FC เห็น73กับบ่ได้พี่น้องเด้อสายตาแต่ละท่านนะครับขอโชคกับปูเฮานะครับ ปูองค์ดำ
เอาว่าปู่นาคเดี๋ยวนี้เห็น305พี่น้อง
แต่ว่ากระเสียมนี่สามไส้แล้วก็ความขวานี่เป็นเจ็ด
เบิ่งนะพี่น้อง
แต่ว่า
0 5ติดกันนะครับ
อ่า
อ๋อยังก็เกิดขึ้นได้
535แต่ว่าปู่นาคเห็น30อยู่ข้างล่าง535ข้างบนพี่น้อง
ครับ เป็นองค์อยู่กลางพอดีบ่ครับปู
นั่นล่ะนี่เห็นงามๆอยู่พี่น้องก็สิเห็นอยู่เอา305 อันนี้เห็นบ่นี่ เกษมชัยนี่ นี่ปู่นาคเห็นบ่
เบอร์นิดบ่ครับ โอ้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเด้อ
นี่เด้อ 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 นี่ 3 นี่บ่นี่ 35 535 น่ะ ของปู่นาคเห็นน่ะ
ปู่เห็นเป็น 535
535 อยู่ทั้งบน 30 ล่าง
ครับ
535 อยู่ข้างบน 30 ล่างนะพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับเด้อ ให้พี่น้องชมเอาแต่ละสายตาแต่ละท่าน
535 กับ 30 พี่น้อง ไปพิจารณาเอา มาค่อยจัดขัดกะผ่าน
ครับ
โชคลาภบุญไผบุญมันตาไผตามัน ผู้ใดเห็นตัวใดกะเม่นเอาพี่น้อง แต่ว่าตาปู่นาคเห็น 535 บน 30 ล่าง เด้อพี่น้องเด้อ เอาเห็นชัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาทางช่องปู่นาคเด้อ เพราะว่าปู่นาคอัดคลิปบ่ได้ไลฟ์สด
ครับ
ครับ บ่มีโอกาสได้คุยกับพี่กับน้อง ปู่นาคก็ขอให้พี่น้องไปใช้พิจารณญาณในการรับชมเนาะ
พี่น้องเอาเบิ่งเอานะครับ เด้อ ปู่เห็นตัวเดียวครับ
เห็น 535 บนแล้วก็ 30 ล่าง
535 บน แล้วก็ 30
30 ล่างนะพี่น้องเด้อ
ครับ พี่น้องก็เบิ่งเอานะครับ บางท่านก็เห็นเป็น 37
เข้าข้างเจ้าของก็บ่จักดอก
ครับ
เออ
บ่กับสายตาแต่ละเนาะครับ
ว่าเพื่อนผมเข้าข้างเจ้าของคือไดดอก
เห็นตัวใดล่ะ
ผมเห็น 41 ครับ
โอ้ เห็น 41
ครับ
หัวหน้าผู้เห็น 41 ว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าปู่นาคเห็น 535 กับ 30 ล่าง
แต่ว่าผม
ครับ
เนาะพี่น้องเนาะ
แต่เก่ามันเคยมาเห็นอยู่นี่หว่า แต่ว่าผมเห็นเป็น 41 ครับ
แม่นบ่
บ่แม่น 14 ได้ 41
โอ้ 41 ติ ครับ เอา ก็ให้พี่น้องป้องปายใช้พิจารณญาณในการรับชม สำหรับคลิปนี้ เวลานี้ปู่นาคกะให้พี่น้องป้องปายยำให้แหลกแตกให้ทีเด้อ ส่วนเลขปู่นาคที่ปล่อยไปแล้วที่ได้มางวดก่อนนั่นกะได้ 825 แล้วก็ 18 เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ปู่นาคเห็น 535 กับ 30 ก็ให้ไปพิจารณาเอา ยำให้แหลกแตก เดี๋ยวปู่นาคมื้อสุดท้ายปู่นาคสิลงกระดานให้ สำหรับคลิปนี้ปู่นาคก็ขอให้พี่น้องป้องปายเฮาอยู่ดีมีแฮง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมหนึ่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สุดท้ายแล้วกดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้ปู่นาคแน่เด้อพี่น้องเด้อ เอา สวัสดีครับ